อ้าวปาล์มทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าวสวัสดีอ้อยนั่งทำงานอ่ะดื่มกาแฟไปด้วย
ปกติกินกาแฟทุกวันเลยเหรอ
ใช่เพราะหลังวันนี้งานเยอะแล้วช่วงใกล้สอบก็เลยแบบดื่มกาแฟ
กินวันละกี่แก้วเนี่ย
ก็ พักหลังวันนี้ก็สามแก้วมั้งต่อวันเช้าวันเย็นเลย
แล้วกินเพื่ออะไรอะ
ก็ มันรู้สึกง่วงอ่ะเวลาทำงานนะก็เลยแบบดื่มมันหน่อย
อ้าวแล้วมันมีสารอะไรอะที่มันทำให้ตื่นเหรอไม่รู้อะ
มันน่าจะมีคาเฟอีนป่ะ
จริงเหรอแล้วมันมีเยอะปะ
ไม่รู้ดิ มันมีวิธีหาป่ะ
น่าจะมีนะเคยเรียนมาใช้เครื่อง H P L C ปะ ลองไปดูกันปะ
ลองไปดูไป
สวัสดีครับ ผมนายสิริพงษ์นิคมนองสิงห์และนางสาวกมลทิพย์รักษาถ้อย พวกเราสองคนมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเคมี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการหาปริมาณคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟกัน ว่ามันมีมากน้อยเพียงใด โดยเราจะใช้เครื่อง H P L C หรือว่าเครื่อง High Performance Liquid Chromatograph ในการหา ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เครื่องที่เราจะนำมาทดลองนะคะ จะเป็นเครื่องโครมาโทกราฟของเหลวสมรรถนะสูง ยี่ห้อเทอร์โม รุ่นปั๊ม สี่พัน ตัวตรวจวัด ยู วี หกพัน ค่ะ ชั่งสารมาตรฐานคาเฟอีน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กรัม นำมาละลายใส่ขวดปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
หลังจากที่ปรับปริมาตรมาเรียบร้อยแล้ว เราจะเทสารตัวอย่างลงไป ในบีกเกอร์นะครับ จากนั้นเราจะดูดปริมาตร ออกมา หนึ่งมิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรให้เป็น สิบมิลลิลิตรครับ
การเตรียมสารช่วยตกตะกอนนะคะ สาร A ชั่งโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตไดไฮเดรต สามจุดหก กรัม สาร B ชั่งซิงค์ซัลเฟตเฮปตาไฮเดรต เจ็ดจุดสอง กรัมค่ะ เมื่อชั่งสารแล้วนะคะ เราจะนำมาละลายใส่ขวดปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร และปรับปริมาตรให้เป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ การเตรียมสารละลายตัวอย่างนะคะ นำสารตัวอย่างไปชั่ง ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม เมื่อชั่งแล้วนำไปละลายกับน้ำ สี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นเติมสาร A และสาร B ลงไป และนำไปตั้งบนฮอตเพลตเป็นเวลา สิบ นาที การกรองสารละลายมาตรฐานนะคะ จะกรองด้วยเมมเบรนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมโครเมตร และนำไปใส่ในขวดเก็บสาร ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ และการกรองสารละลายตัวอย่างนะคะ จะกรองด้วยกระดาษกรองเบอร์หนึ่งก่อนนำไปกรองด้วยเมมเบรนขนาด ศูนย์จุดสี่ห้า ไมโครเมตร และนำไปใส่ในขวดเก็บสาร ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ วิธีการฉีดสารเข้าเครื่องนะคะ อย่างแรกเราต้องล้างเข็มก่อน โดยการดูดสารตัวอย่างขึ้นมาแล้วปล่อยทิ้งในบีกเกอร์ ต่อมาเราจะล้าง loop นะคะ ประมาณ สองถึงสาม เข็มก่อนสับ injector ค่ะ เมื่อเราฉีดสารเข้าไปแล้วนะคะ หมุนตัว injector ลง จากนั้นดึงเข็มออกและหมุนตัว injector ขึ้น จากนั้นเรารอดูผลค่ะ จากการทดลองนะคะ จะเห็นได้ว่าสารละลายมาตรฐาน จะถูกชะล้างออกมาแล้วขึ้น peak ตอนประมาณที่เวลา สิบ นาทีค่ะ อันนี้จะเป็นผลการทดลองของเรานะคะ ตารางแรกจะเป็นของสารละลายมาตรฐานค่ะ ตารางต่อไปจะเป็นของสารละลายตัวอย่างนะคะ มี สี่ ชนิด คือ โออิชิ มอคโคนา เอสเปรสโซ่ และ three in one ค่ะ ต่อมาจะเป็นกราฟพื้นที่ใต้กราฟเฉลี่ยนะคะ
โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเกี่ยวกับเจ้าเครื่อง H P L C เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่การทำงานของมัน หลังจากนั้นเรามาเจาะลึกในส่วนของเจ้าคาเฟอีนและกาแฟกันดีกว่าครับ ว่ามันมีประโยชน์และโทษยังไง เราไม่ควรดื่มในปริมาณไหนต่อวันครับ
ค่ะ คนเรานะคะสามารถรับคาเฟอีนได้แค่ สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าน้อยกว่า สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันจะเป็นประโยชน์นะคะ คือช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายค่ะ ถ้าเกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ จะกลายเป็นโทษ คือทำให้นอนไม่หลับ หงุดหงิด ใจสั่นนะคะ
โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถสรุปได้ว่าเจ้าเครื่อง H P L C เนี่ยมันสามารถวิเคราะห์สารได้หลากหลายชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นสารอินทรีย์ สารประกอบทางชีวภาพ สารประกอบที่สามารถเสื่อมสภาพได้ง่าย หรือเป็นสารที่ระเหยได้ยาก โดยไมโครโมเลกุลตัวอย่างเนี่ยที่นำมาวิเคราะห์เนี่ยต้องเป็นของแข็งหรือของเหลวที่ละลายน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเราต้องผ่านการกรองมาก่อนนั่นเอง
การแยกสารนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีอัตราการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน ภายในคอลัมน์สารประกอบที่ถูกแยกจะเคลื่อนที่ไปตามความยาวทั้งหมดของคอลัมน์ โดยมี mobile phase เป็นตัวพาไปค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่เราทำการทดลองในวันนี้นะคะ คือการหาค่าคาเฟอีนในกาแฟชนิดต่างๆที่เรานำมาบริโภคนะคะ ด้วยเครื่อง H P L C ค่ะ หลังจากนี้เราก็รู้แล้วนะคะ ว่าเราห้ามกินกาแฟเกินกี่แก้วต่อวัน หรือเกินกี่มิลลิกรัมต่อวันนะคะ พูดขนาดนี้แล้วยังจะกินอีกเหรอคะ เยอะขนาดนี้แล้ว ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ